มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะเนียนหน่อยเนียนไม่ติดมือแล้วใช่ไหมวางไว้แป๊บหนึ่งคราวนี้มาทำแป้งในนะแป้งในก็ใช้แป้งสาลีอย่างเดิม ไม่ต้องตามนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
ตามมันไม่สวยเดี๋ยวแม่เพราะแม่ต้องจดสูตรอะไรอยู่แล้วไง
เออก็ไม่เป็นไรหรอก
แป้งสาลีเนี่ยใช้ครึ่งหนึ่ง แล้วครึ่งก็ประมาณ50 กรัม อันนี้คือมันทำได้แค่10 ตัวนะเนี่ย50 กรัม แล้วก็ใส่น้ำมัน2 ช้อนหน่อย2 ช้อนเดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่พอ เอาไว้สูตรแน่นอนเนี่ยแม่ทำให้ดูเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอสูตรจะจดไปให้ดูอีกที2 ช้อนครึ่ง3 ช้อนละ มันยังไม่ได้ประมาณ3 ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อน
พ่อหลุดไหม
ไม่ใช่ แป้งในก็แค่เนี้ยน้ำมันกับแป้ง2 อย่าง เสร็จแล้วก็ วางไว้ก่อน ไปไกล อันนี้ก็มาปั้นไอ้แป้งนอกนะ ใช้มือบีบนี้กะประมาณเนี้ย ไม่ใหญ่มาก เอาให้ได้สัก นี่100 กรัมเนี่ยได้ประมาณ6 ลูกได้ไหม6 ลูกนี้มันจะได้12 ตัว อาจจะได้ถึง7 ลูกเดี๋ยวดูกัน นี่แป้งใน ปั้นไป1 2 3 4 5 6ได้7 อัน7 อันนี้จะได้ประมาณ14เพราะอันนึงจะทำได้2อันนี้ เอาใส่ไส้ลงไป จริงๆถ้าพักเอาไว้แป๊บนึงประมาณสัก5 นาทีแล้วใส่ก็ได้แต่ว่าก็มันก็จะเนื้อมันก็จะเนี่ยไอ้นี่กันพองขึ้นน่ะ แต่ไม่เป็นไรเราใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพักไว้ก่อน แล้วค่อยคลึง ทำให้มันได้7 อัน ได้มันถึง เยอะหรอก มันใหญ่เลย ตดอีก
เหม็น กลิ่นข้าวกล้องนี่
นี่แหละแป้ง100 กรัมเนี่ยก็จะได้ประมาณเนี้ย7 ลูก เราลูกทำลูกก็ทำมันเท่าๆกัน ถ้าแม่ใช้ วิธี
พักไว้กี่นาที ฮะ
ก็เอาพักไว้ประมาณ10 นาที
ต้องเท่าไหร่ไหมเนี่ย
เอาผ้า ชุบน้ำหมาดๆก็ได้คลุมไว้หรือไม่ก็หาอะไรมาครอบไว้แม่เอากระมังครอบไว้ ไม่ให้แป้งมันแห้ง สักประมาณ10 นาที
อะไร
ตอนนี้ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรทำ
นะหยุดไว้ก่อนนะ
ได้อยู่